เปิดโฉมหน้าหนุ่มเคียงข้างอั้มพัชราภา เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อนางเอกสาวคนดังที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมายค่ะ เรียกได้ว่าโสดแล้วแถมยังเนื้อหอมสุดๆ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรคอยมีแฟนๆจับตามองสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวอั้มได้โพสต์ภาพหลังจากที่นัดเพื่อนดินเนอร์อาหารสุดหรู แต่ที่หลายคนโฟกัสคงหนีไม่พ้นภาพคู่ ที่ถือดอกกุหลาบคู่กับหนุ่มหล่อข้างกาย หนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือคุณนินชนิน เตรัตนชัย นักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยานั่นเองค่ะสำหรับไฮโซนินจบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และไปเรียนต่อระดับปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาค่ะ และได้กลับมาช่วยทำที่บ้านธุรกิจ เรียกได้ว่าหล่อรวยโปรไฟล์ปังแถมเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับซุปตาอั้มพัชราภาอีกด้วยค่ะ